ข่าวดีมาแล้วตารางจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร สิบห้าถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับเราห้องแชร์ข่าว วันนี้ห้องแชร์ข่าวก็มีข่าวสาระดีๆมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟัง จะเป็นข่าวอะไรนั้นติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะ ธกส.แจ้งกำหนดการโอนเงินช่วยเหลือโครงการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีหัวหน้าครอบครัวเกษตรกรชุดแรกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครัวเรือนละ ห้าพัน บาท เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินด้วยตัวเองตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป โดยเข้าไปที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร การเบิกถอนเงินขอให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ถ้ามีบัตร เอ ที เอ็ม เบิกถอนได้ทุกตู้ทุกธนาคาร สอง ถ้าต้องการถอนผ่านเคาน์เตอร์ ธกส.ขอให้มาตามวันที่ธนาคารกำหนดแต่ละตำบลเท่านั้น วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลบักตอง จำนวนเกษตรกร เก้าร้อยห้าสิบสี่ ราย ตำบลสิ จำนวนเกษตรกร สี่ร้อยสิบ ราย ตำบลนอกพื้นที่ จำนวนเกษตรกร สี่สิบเอ็ด ราย รวม หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ราย วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลพราน จำนวนเกษตรกร เก้าร้อยสาม ราย ตำบลโพวง จำนวนเกษตรกร สามร้อยสามสิบเก้า ราย ตำบลไพร จำนวนเกษตรกร สามร้อยหกสิบสาม ราย ตำบลนอกพื้นที่ จำนวนเกษตรกร สามสิบ ราย รวมเกษตรกรวันที่ สิบแปด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ราย วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลกระวัน จำนวนเกษตรกร หกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ตำบลกันทรอม จำนวนเกษตรกร หกร้อยห้าสิบหก ราย ตำบลขุนหาญ จำนวนเกษตรกร สี่ร้อยหกสิบห้า ราย ตำบลโนนสูง จำนวนเกษตรกร ห้าร้อยห้าสิบห้า ราย ตำบลโพกระสัง จำนวนเกษตรกร หกร้อยยี่สิบแปด ราย ตำบลภูฝ้าย จำนวนเกษตรกร สามร้อยสิบสาม ราย ตำบลห้วยจันทร์ จำนวนเกษตรกร สามร้อยหก ราย ตำบลนอกพื้นที่ จำนวนเกษตรกร สามสิบสอง ราย รวมเกษตรกรวันที่ สิบเก้า สามพั พันหกร้อยสี่ ราย รวมเกษตรกรทั้งหมดของสาขาขุนหาญจำนวนเกษตรกร หกพันหกร้อยสี่สิบสี่ ราย และทั้งหมดนี้ก็คือการกำหนดการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรสาขาขุนหาญ ทางห้องแชร์ข่าวก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวขุนหาญด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยานี้แล้ว ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ